สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิว หนังสติ๊กหรือว่างานเวียดนามนะครับผม จะมายิงขวด ขวดเป๊ปซี่นะที่ใส่น้ำไว้เนี่ยขวดใหญ่นะจะทะลุไหมในระยะประมาณห้าเมตร ขวดใหญ่นะ ผมเคยทำรีวิวไปครั้งหนึ่ง เรื่องยิงหนังสติ๊กใส่ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยจะเป็นขวดเล็กอันนั้นทะลุไปแล้วนะผม นี่ผมจะมาลองขวดใหญ่ดูว่า มันจะทะลุไหม นี่ครับ ด้วยลูกเหล็กนะฮะ ลูกเหล็กหรือลูกปืนลม นะครับผม ที่เขาใช้ทั่วไป นี่ครับ ยางแบนนะฮะ ง่ามงานเวียดนาม เรามาดูว่าห้าเมตรจะทะลุไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม นี่ฮะ ดูกัน กระเด้งอ่ะมันมันมันหนาเดี๋ยวขอลองอีกลูกนึง มันโดนแล้วมันกระเด้งนะครับมันอะไรมันยืดหยุ่น ยอดจริง ไม่ทะลุครับไม่เข้าด้วยมันกระเด้ง เดี๋ยวผมขอลองแบบจ่อๆเลยนะ ดูดิจะทะลุไหม โอ้สุดยอดจริง ครับ โอ้โห ประมาณสามเมตร เข้านะเข้า เดี๋ยวจะให้ดู เข้าครับ มันเด้งไงนี่เข้าน้ำออกนี่เลย เข้าแต่ไม่ทะลุนะลูกมันมันหนามากมันเป็นมันหนามากไงดูดิ นี่ครับเข้านี่เลย ลูกอยู่นี่โอเคครับ สรุปประมาณสามเมตรผมโยนลงมาจากห้าเมตรยิงทะลุ ทะลุด้านเดียวแต่ไม่ทะลุสองด้าน โอเคครับผม ขอจบรีวิวหนังสติ๊กงานเวียดนามไปเท่านี้ สวัสดีครับ